ค่ะช่วงเย็นๆวันนี้นะคะ ตอนนี้พี่เพนเพิ่ง ลงมาดูที่สวนค่ะเดี๋ยวเพนพาไปดูนี่คือ ฟักทองพันธุ์บึงกาฬนะคะ สวยมากๆเลย ฟักทองพี่เพนปลูกอยู่ประมาณ5ร่องค่ะ ดูค่ะ ดูต้น ตรงนี้จะเป็นพันธุ์บึงกาฬนะคะกำลังเลื้อยเลย นะคะ ยอดอวบๆเลยค่ะ นะคะ พี่เพนได้ปรับปรุงดินเหมือนที่เคยลงคลิปตอนนั้นนะคะคือพี่เพนใช้ขี้ไก่แกลบ จากฟาร์มไก่อะค่ะมาเทปรับปรุงดินแต่ก่อนดินตรงนี้ของพี่เพนเนาะมันจะเป็นไร่อ้อยเนาะ มันก็จะเป็นดินที่เสื่อมโทรมนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้พอพี่เพนเอาฟักทองออกนะคะตรงนี้พันธุ์บึงกาฬพอพี่เพนเอาฟักทองออกพี่เพนก็จะลง มันม่วงค่ะ ม่วง Purple Sweet Rose พี่เพนจะลงตรงนี้แหละค่ะแล้วพี่เพนก็จะปรับปรุงดินอีกทีด้วยการ เอาขี้ไก่แกลบมาเทอีกทีหนึ่งตอนนี้พี่เพนก็เนี่ยค่ะ ข้าวโพดพี่เพนก็แซมไปบ้างแล้วเนาะเพราะว่ายอดเขา คือ ตรงที่เขาไม่ขึ้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพนจะบอกว่าสาเหตุอะไรที่เขาไม่ขึ้น สาเหตุที่ไม่ขึ้นนะคะพี่เพนจะบอกคือตัวศัตรูร้ายกาจของเราเลย เขาก็คือจิ้งหรีดดำนั่นเองค่ะ เขาจะกินแล้วก็เขี่ยเม็ดมากองข้างนอกเลยเดี๋ยวเป็นน่าจะมีหลงเหลือไว้บ้างแหละเดี๋ยวเป็นให้ดู เม็ดเขาจะเอาออกขึ้นมากองไว้ข้างบนเลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้ข้าวโพดเราหรือฟักทองเรามันไม่งอกก็คือมันไม่มีเม็ดนั่นเองค่ะคือจิ้งหรีดมันกินหมดแล้วเนาะ ก็เลยไม่มีเม็ดนั่นเอง เดี๋ยวเพนยังไม่เจอน่าจะละลายไปหมดแล้วคือแบบว่า มันนานแล้วเนาะมันก็เลยละลาย ย่อยสลายพูดง่ายๆเนี่ยค่ะ อย่างชาวบ้านเขาทำกันเขาก็จะเอาฟูรดานนะคะ เอาฟูรดานคลุกกับเม็ดฟักทองแต่พี่เพนไม่ทำจ้ะฟูรดานนี้พี่เพนไม่ใช้เลยที่สวนไม่ใช้เลยค่ะเพราะพี่เพนอยู่สวนตลอดเวลา แล้วพี่เพนก็คำนึงถึงความปลอดภัยของ ลูกค้าพี่เพนเหมือนกันพี่เพนไม่ใช้ฟูรดานนะคะ มันเทศเหมือนกันได้เล็กได้น้อยขนาดไหนพี่เพนก็เอาแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ยค่ะก็เลยพามาดูกันกำลัง สวยเลยค่ะพันธุ์บึงกาฬนะคะเนี่ย เริ่มเลื้อยแล้วยอดอวบๆน่าผัดมากเลยน่าต้มจิ้มมากเลย <laughs> สวยๆเลยค่ะ แต่ตอนมันแตก ติดลูกเดี๋ยวพี่เพนถ่ายให้ดูอีกทีเนาะ ส่วนพี่เพนก็จะลกๆหน่อยอะค่ะพี่เพนไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงดูค่ะ หนาแน่นเลย <laughs> มีแต่หญ้าคนเลี้ยงวัวก็ไม่มาสักที <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ